ตัวนี้ท้องก็พอได้ครับ
ตัวนี้ทองครับ ซี วาย หนึ่งยังบุพีหนึ่งสามสามครับแม่นครับ
ซี วาย หนึ่งสามสามนะครับเนาะเดี๋ยวผมไปให้เบื้องตัวนี้ทามันยืนดีๆพี่น้องตัวใหญ่คืออีหลี นี่นะครับเด้อเอามักตัวนี้ชอบตัวนี้มาเลือกมาชมเอาครับ ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับ สาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับมาอีกแล้วครับสำหรับเอสารคามฟาร์มวัวนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็น อี พี ที่สี่สิบเอ็ดแล้วเด้อครับเด้อก็มีงัวมาฝากพี่ฝากน้องเฟรมใหญ่ๆเป็นอ่างัวเกรดสูงๆคือเก่าครับพี่น้องครับแต่ที่เป็นงัวทองกับแม่ลูกหลายคมอยู่เด้อครับเด้อพี่น้องครับแล้วก็เฟรมใหญ่ๆนะครับผู้ใดอยากจะได้รุ่นช่างนะครับเด้อตัวนี้เลย ซึ่งพิกัดก็อยู่ที่บ้านหนองคูชัยตำบลหนองแสงอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะ เอามื้อนี้จะเปิดตัวไหนคมไหนก้อนนะครับกะสิพาไปพูดคุยทักทายกับทางเจ้าของฟาร์มกันครับสวัสดีครับ
ครับพี่สวัสดีครับผม
อ่า
สวัสดีครับมื้อนี้มีมา สามโค้มครับผม
งดทอง
สามโค้มกับสามแม่ทองครับมื้อนี้
ครับผม
ครับพอดี
สี่สิบอ่า
ครับเป็นพอดีมีน้องเขยผู้ทรงง้อกับบ่อยู่เพิ่นกลับบ้านครับ
ครับ
เลยบ่กล้าเอาง้อเขาหลายไม่ผู้ใดซอย
<laughs> ก็เอาเท่านี้ไปก่อนนะครับเนาะ
ครับซ้ำอีกก่อนครับคลิปหน้าก็สิหลายกว่านี้ครับผม
ครับผมอ่ะนี่แหละครับมื้อนี้วันที่หนึ่งเมษายนนะครับเด้อ
ครับ
สี่สิบเอ็ดซื้อรถพี่น้อง อี พี สี่สิบเอ็ดเนี่ย
ครับ
แต่เริ่มตัวไหนเอาคมนี่ก่อนเลยป่ะครับ
เอาคมนี่เลยครับผมคมขาวเลยครับผม
เอา คมอ่าแม่ไอจะเป็นนวลๆนะครับพี่น้องครับบดบดลูกมันงามๆนะครับพี่น้องครับนี่เดี๋ยวสิพาเบิ้งลูกตัวนี้ นี่เด้อนี่ครับลูกลูกของแม่นี่บดบดนี่ครับพี่น้องนี่ตัวนี้เลยนะครับเนาะ
ครับ
อ่ามาหาแม่ไหมลูกเดี๋ยวไล่ๆไปใส่แม่จะได้เปรียบเทียบสีด้วยกันนะครับเนาะนี่เดี๋ยวผม
มาไปไป ไอ้เพื่อน ไอ้เพื่อน
หิวหูมาเลยมาลูกมา
ไอ้เพื่อน
มาลูกมา
เพื่อน
มามามาเออนี่เอาเป็นลูกของไอ้พ่อตัวใดครับนี่
ตัวนี้เป็นลูกของอ่าสามหนึ่งครับผม
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งอันนี้มีใบไห่อยู่ด้วยครับพี่น้อง
ครับ มีครับแม่ไอ้แม่กับผสมกันเมื่อไหร่ครับผมได้เดือนหนึ่งแล้วครับผม
แม่ อ่าอันนี้
ไอ้เมื่อเมื่อมันเป็นสีน้ำตาลเลยพี่
มีโอกาสติดแล้วเนาะ
ครับมีโอกาสติดสูงครับผมตัวนี้
ครับ เอาลูก เค เอฟ สามหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านมือเกิดให้เนาะยี่สิบมกราคมหกห้านะครับเด้ออันนี้กับวันที่หนึ่งเมษาแล้ว ก็น่าจะประมาณสามเดือนกว่าๆนะครับพี่น้องถึงสามเดือนด้วยปะ
ครับประมาณนี้พี่มันสามเดือนมาพี่
ไรบ่ถึงแล้วพี่น้อง ยี่สิบมกรานะครับนคร แม่ผสมการเมืองนะครับพี่น้องครับนี่ การเมืองผสมวันที่เดี๋ยวนะครับ ผสมวันที่หามีนาหกห้านะครับพี่น้อง กำหนดคลอดกับสิบห้าธันวาหกห้าเอาเนี่ยแหละครับพี่น้องครับลูกแดงดีด้วยครับเด้อแต่ว่าแดดมันบวกอากาศกันหนาวๆช่วงเมษาปีนี้
อ่ะ
อ่าแม่นี่สูงก็เกือบร้อยห้าสิบครับพี่น้อง
เข้ามาลง ครับร้อยสี่สิบห้าบวกครับผม
ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับเนาะโตยาวๆ เอาคู่นี้นี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
คู่นี้เปิดไว้อยู่ เอาเปิดไปอายุ เก้าสิบเจ็ดครับผม
เก้าหมื่นเจ็ดนะครับแม่ผสมให้แล้ว
ครับลูกลูกนั่นเลยครับ
อันนี้ลูกเป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่ง พี่น้องตัวนี้ไหมเบื้องเนื้อหนังนะครับเด้อย่อยๆนี่แหละผู้ใดไอ้นี่อยากจะได้งัวบดๆนะครับเนาะ
ครับผม
เห็นสีแม่แล้วว่าท่านเห็นลูกนี่อาจจะไม่อยากได้เด้อครับพี่น้องครับนี่แหละเอาโลดขันงัวบดๆแบบนี้
แม่กับผสมนะครับมีสิทธิ์โอกาสติดหลายครับ
อ่า
ลูกเก่งครับครับ
เบิ้ง ลูกให้ลูกเก่งไหมครับตัวนี้ไหมนี่ไหมลูก
ครับ
เค เอฟ สามหนึ่งไหมพี่น้อง นี่ อ่าอยากจะได้ คูนี่โตนี่นะครับเนาะแม่นมกับบ่มีติงนะครับเด้อผมเหลียวเบิ้งอยู่เมื่อกี้เอายิ้มดำตะนายเลย
ครับ
เบอร์โทรค่อยเอานะครับ อ่ะบัดนี้ก็สิ เบอร์โทรและช่องทางการติดต่อครับบัดนี้
เบอร์โทรศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด เก้า แปดอีกช่องทางหนึ่งเป็น Facebook ครับ เอสสารคามสารคามครับผมแล้วก็ อีกหนึ่งก็เป็นเบอร์อันไล่กับเบอร์นี้ครับผม
อ่า
ครับเบอร์ไล่กับเบอร์นี้ครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งพี่บุญชูกับแถมครับ
อีก อ่าศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก สอง แปด แปดเจ็ดแปดนะครับ
ครับอ่าลืมลืมลืมบอกพี่พี่บุญชูครับเอสสารคามได้ออกทีวีสองช่องเลยครับผม
สองช่องเห็นมีช่องแปดกับไทย
ครับผม
พี บี เอสนะครับเนาะ
แม่นครับผม
อ่านี่นะครับคือถือว่าเป็นตัวอย่างแนวทางสำหรับผู้ที่คืออยากจะเฮ็ดอาชีพนี้อยู่ครับพี่น้องของแถมมีคือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับ มีคือก็ครับผม
อ่า นี่นะครับเนาะเดี๋ยวจะเบิ้งอ่ารายละเอียดของงัวอีกที่หนึ่งครับพี่น้องครับนี่กีบสั่นๆเลย นะครับเนาะงามๆเลยอ๋อ ผมเหล่านมซีหัวครับพี่น้องเดี๋ยวพาเบิ้งส้นหนาอันนี้น่าจะเป็นงัวลูกที่สองนะครับที่ผสมไปเนาะ
ครับผมลูกสองครับผม
อ่า นี่ส้นหนาส้นตานี่แหละครับพี่น้องครับแบบนี้แหละให้ลูกแจ่มเลยแข้งขาดำดีนะครับ อ่ะขางนี่เห็นชัดไหมพี่น้องอ่า ดูชัดๆจักหน่อยนะครับเนาะเก้าหมื่นเจ็ดนะครับพี่น้องคูนี่ต่อรองได้ครับผมต่อรองได้ อ่านี่ นี่นะครับเด้อ อ่ะ นี่ นี่แหละครับคู่แรกผ่านไปครับคู่ที่สองครับผม
อ๋อครูแม่ลุยครับผมครับผม
แม่ลูกแดงนะครับแดงทั้งแม่ทั้งลูกป่ะนี่ผู้ใดมักแบบนี้นะครับเนาะ
ครับ
อ่า มาเบิ่งขัดพี่น้องครับว่าตัวนี้ลูกอ่าพอตัวไหนแล้วก็แม่ผสมไว้ไปนะครับเนาะอันนี้ลูกพ่อเลยครับเนี่ย
นี่ลูกหกแปดครับผม
ลูก เค เอฟ หกแปด นะครับเด้อเดี๋ยวให้เบิ่งหางก่อนพี่น้องแขนอันตันดีเลยล่ะตัวนี้ก็ได้
แม่แม่เขาเป็นสัตว์เลยนะครับผมแต่ว่าท่านในผสมครับ
แม่เป็นสัตว์แล้ว
แม่ครับเป็นสัตว์ได้ประมาณสี่ห้าหมื่นนะครับผม
อ่านี่นะครับพี่น้องอันนี้เป็นว่าลูกแรกอยู่นะครับเด้อหน้าตาสดๆอยู่อันนี้เป็นลูก
ครับลูกแรกครับผม
เค เอฟ หกแปด นะครับเด้อพี่น้องครับลูก เค เอฟ หกแปด เกิดเมื่อวันที่สิบ เอ่อ คลอดนี่ก็จะเป็นสามสิบธันวามั้งพี่น้องครับตัวนี้ เนาะแต่ว่าในใบเขียนว่าสิบหกธันวาแหละแต่ว่ามันที่มีมือคลอดอยู่สามสิบธันวาครับพี่น้อง ก็น่าจะประมาณสามเดือนเต็มๆเลยล่ะครับพี่น้องครับเอา ส้นสูงของแม่อายุเท่าไหร่ครับ
ส่วนสูงของแม่อยู่ประมาณร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบแปดเนี่ยพี่ครับ
ร้อยสามสิบเจ็ด ร้อยสามสิบแปดเป็นงัวที่ลึกนะครับเด้อนี่
ครับง้อลึกง้อหนาครับผม
งัวลึกงัวหนานะครับเนาะเดี๋ยวสิพาเบิ้งทางไทยของอ่าแม่เพิ่นนะครับนี่ดำดีเลยแหละครับผม นมกับซีหัว
ครับ
ซีหัวอยู่นะครับเด้อนี่แหละหางบ่ดอกนะครับเนาะลูกนี่แดงดีเดี๋ยวจะให้เบื้องหลังลูกนะครับเด้อพี่น้องนี่
แตกดีเลยครับผม
คู่นี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
คู่นี้เปิดไปเก้าสิบห้าครับผม
เก้าหมื่นห้าพันเด้อครับเด้อพี่น้องเอาสิพามาเบิ่งทางนี่
กินนมลูกๆไปเพื่อน
ออกไปทางพุ่นออกไปทางพุ่นเออ
เอ๊ะ โชว์ตัวกัน
เออรัดไว้ครับสิโชว์ตัวทางนี้ จะให้เบิ่งลูกชัดๆเด้อครับนี่
นะ
นี่นะครับเด้อเอา
ครับยุ่ย
นี่แหละครับแดงเข้มทั้งแม่ทั้งลูกเด้อครับเด้อ บ่มีตำหนินะครับเนาะ
ครับบอมี่ครับผม
ไม่มีตำหนินี่แหละครับพี่น้องครับเออถ่ายเบื้องหลัง อ่ะเบื้องมุมนี่
มันจะกินแต่นมอย่างเดียวเลย
กินนมอย่างเดียวครับพี่น้อง อ่า สวยๆเลยเดี๋ยวเบื้องมุมกว้างๆครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวเพิ่งกิน
อ่าเออเดี๋ยวลูกเบื้องหน้ากันเบื้องหน้ากัน
หนาก่อน
ให้เบื้องหน้าจังหน่อยกัน เออนี่หน้าตาครับพี่น้องครับเออเบื้องเหลี่ยมนี่พี่น้อง อ่าเก้าสิบห้าตัวนะครับเนาะ
แม่นครับผม
อ่าเก้าหมื่นห้าเด้อครับพี่น้องครับ อ่า นี่ไปลูกไปเร็ว นี่อ่าหน้าตาของแม่ครับพี่น้องครับนี่แหละหูสั้นๆนี่แหละครับผม อ่า นี่หน้าตาสดใสอยู่นะครับ
แม่เขาได้ลึกดีครับได้หนาได้ลึกดีครับ
อ่าลึกดีนะครับพี่น้องเอาเบิ้งมุ้งกว้างๆทั้งนี้ครับ นี่ เห็นชัดไปเอามาเลือกมาชมมาเบิ้งเอาครับพี่น้องครับ ตำหนิบ่มีนะครับครูนี่เนาะ
มันมีครับผมครับ
อ่าโคมที่สองครับพี่น้อง ต่อไปโคมที่สามจะเอา
คมที่สามเอาโปรโมชั่นเลยพี่ครับผม
โปรโมชั่นโคมใหญ่ๆนี่บ่
แม่ใหญ่เลยครับผมแม่นครับแม่ใหญ่ครับผม
อันนี้แม่ใหญ่เอาเป็นโปรโมชั่นเลยครับพี่น้องครับ
ครับ
เออ
เนี่ยพี่บางช่วงมันมันผสมนี่พี่มันเมือกมันผมว่ามีโอกาสติดด้วยครับเนี่ยมันเป็นเมือกสี
โอ้มือสิมตัน
สีเหลืองเลยครับผมนี่ครับมีโอกาสติดหลายครับหัวแบบนี้
ครับผม อันนี้โตใหญ่นะครับสูงกันอาจจะประมาณร้อยหกสิบได้ครับพี่น้องอ่าใหญ่ๆเลยด้านข้างเดี๋ยวจะพาเบื้องด้านข้างด้านนี้นะครับเนาะเป็นลูกโตแม่เด้อครับเด้อพี่น้อง
ครับ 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 ครับลูกตัวแม่ครับ
นี่ โมรู้ว่าลูกพ่อใดนะครับเด้อ
ครับ
ลูกพ่อใดครับตัวนี้
ตัวนี้ลูกสติงเล็กครับผมแม่ผสมสามหนึ่งไว้ครับผม
ตัวนี้เป็นลูกสติงเลนะครับพี่น้องสติงเลสองศูนย์หนึ่งนี่มีใบมีหลอดให้เกิดเมื่อวันที่ยี่สิบธันวาหกสี่นะครับตัวนั้นครับ นี่ แล้วก็แม่ผสมกับ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับเนาะ เค เอฟ สามหนึ่ง ครับผสมวันที่ ยี่สิบห้าเดือนมีนาเด้อครับเด้อกำหนดคลอดกับ สองมกราหกหกนะครับเนาะเอา ลูกสติงเลแม่ผสม เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับเนาะเป็นลูกที่ใดครับที่ผสมไป
ครับ เป็นลูกแรกครับผมอันนี้เป็นลูกลูกสองครับผม
เป็น อันนี้ลูกที่สองนะครับพี่น้องครับ
ครับ ในท้องคนนี้ครับผม
เอาตัวใหญ่ๆยังสิกี่บัวยาวเด้อครับเด้อพี่น้องเออ
ครับ ลูกแล้วลูกเพื่อนมีนมนมติงนะครับลูกเพื่อนมีนมเต็มครับแม่แม่ว่าติงครับผม
แม่บ่ติงกันบ่ แม่นมบ่ติงนะครับแต่ว่าลูกสิมีนมติงครับผม
ครับ
อ่า
นี่เหตุโปรโมชั่นให้เลยครับผม
ทำโปรโมชั่นให้เลยนะครับเนาะ
ครับ
นี่ส่วนไผ่แผ่นหลังนี่เบิ้งเอาครับพี่น้องครับ
ง่ายครับครับ
นี่ใหญ่ๆเลยเนาะ เดี๋ยวจังไปเบิ้งลูกครับพี่น้องครับเอาเบิ้งมุมนี่พี่น้องเออนี่แหละลูกสติงเล คู่นี้ว่าเท่าไหร่ครับนี่
คู่นี้เอาโปรโมชั่นครับผมเอาแสนห้าพันครับผม
หนึ่งแสนห้าพันตัวนี้งัวตัวใหญ่นะครับเดี๋ยวให้เทียบกับทางเจ้าของงัวครับพี่น้องครับเพิ่นสูงอ่าร้อยเจ็ดสิบนะครับเด้อเจ้าของงัวนี่เบิ้งเอาพี่น้องครับ
ครับง่ายครับผม ครับ ไม่ครับ <laughs>
นี่นี่เบิ้งทายยางไปน้ำเลยนะครับเนาะใหญ่พันสร้างผู้ใดอยากจะได้ก็มาเอาตัวนี้เลยครับพี่น้องครับ
ครับ
สูงก็มูนี่แหละโอ้ยลมหนาวเดือนเมษาพี่น้องเบิ้ง
แต่ที่มันจีฮอดนะครับพี่
แทนที่มันสิห่อน นี่เอาเบิ่งแม่ตัวบักใหญ่นะครับเนาะ
ง่ายครับครับผม ครับ
ลูกเห็นชัดไปพี่น้องเดี๋ยวพาเบิ่งลูกสติงเล่อีกครับ อ่านี่เด้อตัวนี้นี่ มันจะเป็นงวดลักษณะสูงยงนะครับตัวน้อยนี่เพราะว่าแม่มันสูงใหญ่นะครับ
ครับเนื้อเนื้อหนังกำลังมากครับพี่ครับ
อ่าแล้วก็โบดดีนะครับเด้อพี่น้องแข้งขาขอขานี่กำไรดำเลยแหละ เอา
โบดดีพี่หลังหลังดำเลยครับ
เดี๋ยวผมจะให้เบิ้งแผ่นหลังตัวนี้นะครับเนาะของแม่แล้วก็ของลูกด้วยครับเด้อนี่ลูกนี่คุยหลังดำเลยพี่น้องครับ บ่มีตำหนิมันบ่ครับคุณนี่
บ่มีครับผมมีแต่ลูกเพิ่นเป็นน้มติงครับมีน้มติง
เออมีเฉพาะลูกนมติงนะครับพี่น้องครับเอออ่ะนี่นะครับพี่น้องครับผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้มาเอาเลย
มันเชื่องเชื่องครับพี่มันตัวใหญ่ <laughs> มันตัวใหญ่เชื่องครับมันมันตัวใหญ่โพดครับ
เออมันตัวใหญ่ครับพี่น้องมันเป็นญาติซื่อ เออ ใหญ่ปานสร้าง
ครับ
โอ้ล้มแห้งครับพี่น้อง
ครับ
อ่ะ นี่เอาคู่ที่สามนะครับเด้อแม่ลูกนะครับเนาะ อ่ะ นี่ ไปดูคู่ตัวต่อไปครับแม่ลูกเหมือนแล้วเนาะ
เอาเอาลูกทองครับเอาเอาเอาแม่ทองพี่เนาะ
เอาแม่ท้องนะครับเนาะเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งแม่ท้องตัวนี้นะครับเด้อ
ครับผม
แม่ท้องตัวนี้เป็นวัวที่อ่าบดจัดดีมากนะครับเนาะ
ครับผม
สูงกว่าร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับพี่น้อง
ครับ
บดลึกนะครับพี่น้องตัวนี้
ครับ
บดลึกดำๆเลย ตัวนี้เบิ้งแข้งขานะครับเด้อให้เบิ้งก่อนนะครับเนาะความดำ อ่ะ
นี่เขาเอิ้นอีเฉิมครับเอาไปผูกไว้ได้อยู่ใช่ครับผม
อีเฉิมยัง อยู่บังหันเล่นบ่
เฮียบอกว่าคอยกินตอนขันปล่อยเลยเล่มหมักเล่มครับว่ามันหมักปล่อยเล่มครับ
อืม เอาตัวนี้เป็นงัวท้องนะพี่น้องครับ
แม่นครับตัวนี้ทองสี่ไว้ศูนย์เก้าหกครับผม
ท้องซี
หกเดือนแล้วครับ
วาย ศูนย์เก้าหก หกเดือนแล้วนะครับพี่น้องครับนี่ ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับเด้อเอาผสมยี่สิบเอ็ดกันยานะครับกำหนดคลอดกะสามสิบมิถุนาหกห้านะครับนะ ล้มแห้งๆพี่น้องครับเสียงรบกวนขอ
ครับ อันนี้ลูกลูกแรกได้ครับผมแม่นี่
ลูกแรกนะครับพี่น้องครับอ่ะ
ครับ น้มเพิ่นกับจิมีติ้งนี่น้อยครับเป็นคือเม็ดข้าวโพดครับอยู่ข้างปุ่นครับผม
โอ้ ครับ เดี๋ยวสิพาเบิ้งทางไทยนะครับเนาะ
อันนี้เชิมอันนี้
ดำดีนะครับเด้อสาวเฉิมพี่น้องตัวนี้ สาวเฉิมนะครับเนาะ
อยู่ใส่กับอยู่สั่นครับ
ให้ท้ายในใจสาวเฉิมที่ค่าโตเท่าไหร่
ตัวนี้อยู่เจ็ดสิบห้าครับผม
นม เจ็ดหมื่นหานะครับพี่น้องครับ
ครับผม
นี่ อ่ะ
โบดโบดเลยครับผมครับ
ขีบเล็บก็ดีๆอยู่ด้วยครับเด้อเดี๋ยวให้เบิ้งกัน ยังเบิ้งทั้งหน้านะครับเนาะนี่แหละขีบเล็บก็ได้
สาวเฉิมครับ
สาวเฉิมนะครับ นี่
<laughs> ร้อยสี่สิบหกครับผมตัวนี้
ร้อยสี่สิบหกวัดแล้วมาทัน อ่ะ นี่นะครับเดี๋ยวสิพาเบิ้งอ่านมติง
น้ำตีไม่เป็นแต่แน่เลยครับคือไม่ขอโคตรน้อยครับน้อยก็ไม่ขอโคตรดีครับ
ใส่ ตุ้ม อันนั้นนะเดี๋ยวว่า
แม่นครับ
จะว่าติงต่อพี่น้องครับมันเป็นตุ๊บปุ๊ดนิดหน่อยหนึ่งอ่ะ
ครับ
นี่นะครับเด้อเพิ่นก็เลือกที่จะบอกนะครับเนาะผู้ใด
ครับ
อ่าบ่มักก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องครับผู้ใดบ่ตีก็เอาไปได้
ครับ มันท้องหกเดือนแหละพี่เอาไป
ท้องหกเดือน
ขันออกกับแสนกว่าแหละพี่ครับ
อ่า
ลูกเพิ่นออกมาเนี่ยกับแสนกว่าพี่
นี่นะครับเด้อพี่น้องตัวนี้มีตำหนิตรงไหนบ่ครับ
บ่มีครับกับมีแต่น้ำติงแหละพี่น้ำติงนี่น้อยเลยครับผม
อ่าตำหนิบ่มีนะครับ พวกขาทกขาถอนนี่บ่มีนะครับเนาะ
ครับบ่มีครับผม ครับ
นี่ให้ดูชัดๆเลยให้ดู
โบดดีครับแม่นี่
เออบวชดีให้เบิ้งถ่ายยางไปน้ำครับพี่น้อง
กิมสามสั้นเลยพี่แม่เนี่ย
<laughs> กิมสามสั้น
กิมสามสั้น
ผู้ใดมักของไงแมันบ่
ครับผม ให้มาของไงครับ
นี่ เห็นบ่พี่น้องหั่งมิม เอา
ต้องมิม
นี่แหละ นี่เอาเบื้องเลี่ยมนี่ครับผม เออเอา นี่ นี่ครับวัวท้องตัวที่หนึ่งนะครับเนาะเอาพี่น้องลมแห้งแล้วผู้ใดมีวาวอยู่แห้งออกมาเรียนได้เด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
<laughs> ลมแห้งดีอยู่ อ่า เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งยังยังเหลือไอ้งัวท้องตัวใหญ่อีกสองตัวเด้อครับเด้ออันนี้มันคนละแม่มันบ่ครับโอ้คนละแม่พี่น้อง
ครับ เอา คนละแม่ครับผมใหญ่
แม่ใหญ่คือกันกับแม่ลูกตัวนั้นเนาะ
ครับผม ครับ
ตอนตัวนี้จะได้ในเครื่องบดบักคักล่ะนี่
ครับ
นี่เอาเบิ่งส่วนหน้าก่อนตัวนี้แม่ใหญ่มาก
ไงครับครับพี่เชื่องนี่ก็เชื่องครับครับพี่
ถึงเชื่อง
ครับ
ตัวนี้ท้องพ่อใดครับ
ตัวนี้ทองซีไว้ศูนย์เก้าศูนย์ขึ้นกันพี่ครับ นี่ก็ทองหกเดือนกว่าขึ้นครับผม
อืม ตัวนี้ท้องซีไว้ด้วยครับหกเดือนแล้วครับพี่น้องครับนี่
ครับ
เอาที่อ่านมือผสมให้นะครับเนาะผสมวันที่ยี่สิบสองกันยาหกสี่กำหนดคลอดกะวันที่สองกรกฎาคมหกห้าเออแดดออกแล้ววันนี้
ครับแดดออกเลยพี่ <laughs> แดดออกตอนสิจบเลยพี่
นี่นะครับเด้อ ออกสองวิพี่น้องครับบดอีกแล้ว
<laughs> ง่ายครับครับผม
ใหญ่เด้อครับเด้อตัวนี้พี่น้อง เอาขอฟังราคาตัวนี้นะครับ
ตัวนี้เปิดไป เก้าหมื่นหกครับผม
โอ้งบราคาบ่ถึงแสนพี่น้องครับคือว่ามูลค่างวเงินแสนนะครับเนาะ
ครับผม โอ้ถ่ายพี่แต่ นมนมนมไม่ติงขนาดครับเป็นตุ้มขอขวดที่กันครับผมอาจจะบอกเพิ่นไว้ทุกคนนะครับพี่เมืองไทยพี่อู
อ่า ครับผม เบื้องท้าย้เงาหางใหญ่ๆนี่พี่น้อง
ย ครับง้อไงด้วยครับนี่ว่าเป็นง้อหน่อยครับ
ตัวนี้เป็นง้อใหญ่นะครับสูงเกือบเกือบร้อยหกสิบอ่ะพี่น้องตัวนี้
ครับ ครับ
เกือบเกือบร้อยหกสิบเนาะ
ครับร้อยห้าสิบห้าบวกมีแน่นอนครับแม่นี่ครับ
จะใส่เป็นติ่งเป็นตุ้งโอข้างหลังเนาะครับพี่น้องครับปลายนิ้วก้อยนี่แหละพี่น้องครับ
ครับติ๊งนี่น้อยนี่ครับผมนะครับน้อยๆครับผม ครับ
แต่ว่าอย่างอื่นนี่พวงหางบ่ดอกบ่ด่างบ่แซมนะครับเนาะ
ครับ ง่ายครับครับ
เออเบื้องถ่ายยางไปน้ำพี่น้อง
ขันไพ่ได้ไปครับเรียกอีกสามเดือนก็ได้เงินแสนครับผม
ก็ยังว่ามันตัวใหญ่พี่น้อง
แสนกว่ามีแน่นอนครับ <laughs> มันใหญ่ครับ
ออกลูกมานี่ได้เงินแสนแต่แท้พี่น้องตัวนี้
ครับ
ตัวตัวใหญ่นะครับเด้อ
ครับ
อ่ะ บดจัดบดดีเลยนะครับพี่น้องครับ
นี่ครับผมเอาใครเป็นลูกกระทบมานี่ผมต้องเน้นเนื้อหนังเลยครับกระทบจ้อยๆผมว่าเอาได้ครับพี่เนาะพี่ไปช่วยนะครับ
อ่ะ ต้องเอาแบบใหญ่ๆแบบนี้นะรุ่นสร้างนะครับ
แม่ครับเอาแบบนี้เลยครับ
นี่ เหนียงข้อพี่น้องหนาๆด้วยแหละตัวนี้ อ๋อเบื้องด้านข้างตัวนี้ทางนี้อีกชัดๆนะครับเนาะ
งอเชื่องเชื่องครับผม
ตัวตัวใหญ่เด้อครับเด้อเจ้าของง้อเป็นสูงร้อยเจ็ดสิบพี่น้องครับ
ครับ ครับ
ใหญ่หนาๆพร้อมตัวนี้แข้งขาดำย่างคักเอาเบื้องขาก้าวขา นี่บ่มีขาทบนะครับ
มันมีครับผม
เก้าสิบเจ็ดตัวนะครับเนาะ
ครับผม
อ่า
เก้าสิบเจ็ดครับผมว่าผมเปิดเก้าสิบหกเก้าสิบเจ็ด
เก้าสิบเจ็ดนั่นนะ
ผมเขียนไว้เก้าเก้าสิบเจ็ดเลย
เออเก้าสิบเจ็ด
อ๋อผมเขียนไว้เก้าเก้าสิบเจ็ดครับผม
เออเก้าสิบเจ็ดนะครับเนาะเออตัวน้องเลยพี่น้องครับเก้าสิบกว่างวนราคาบ่ถึงแสนกับพ่อต่อมันตัวใหญ่ครับผม
ครับ ใหญ่งามครับผม มาลูก ตัวนี้ครับพี่บุญเนาะ
อ่ะ
โอ้
นี่ แผ่นหลังเดี๋ยวแผ่น
ทั้งหนาทั้งไงบดบดเลยพี่
เดี๋ยวจะให้เบิ้งแผ่นหลังนะครับได้เห็นหางไปแล้วเนาะ
ครับ
เออแผ่นหลังครับผมคุณยางใหญ่เลย
บางผ้าเขาได้สามผ้าเขาเลยพี่
ก็ยังวะตัวบอกใหญ่เลยตัวนี้
ไงครับมาเดินลูก
เอาพี่น้องครับผู้ใดมักงัวใหญ่มาเอาทองซีไว้พร้อมตัวนี้หกเดือนแล้วแม่นติ
ครับ จังไดก็แสนกว่าครับ
เออ
ออกลูกออกมานี่ครับต้องมีแสนกว่าแน่นอน
ครับ เอา บัดนี้ยังเหลืออีกตัวหนึ่งเฟรมใหญ่คือกันแล้วก็แดงดีพร้อมนะครับเด้อ
ครับ ครับ
อ่าเดี๋ยวจะพาไปดูเฟรมนี้นะครับพี่น้อง
สุดท้ายพี่ครับแดงๆดีครับพี่
สุดท้ายที่เด็ดเลยครับตัวนี้ก็ได้
ครับ
อ่า หางยาวพร้อมตัวนี้ตัวนี้ไหม เออ นี่นะครับเด้อ เออ นี่นะครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาเบิ้งเอาเบิ้งท้ายก้อนก็ได้พี่น้องนี่ตัวนี้ใหญ่ๆท้ายบึกๆเลยนะครับเนาะจังไปเบิ้งว่าท้องพอใด
ครับพี่มึงถ่ายก็ครับพี่ครับ
พวงหางยาวนมกระสีมีติ่งอันหนึ่งนะครับแผ่นหลังแตก
โอ้พี่มึงแผ่นหลังไหมพี่แตกอัญญะเลยพี่บุญชู
ตัวนี้นมมีติ่งอันหนึ่งนะครับพี่น้องครับ
ครับนมนมมีติงครับผมจริงนมมีติง
อ่าแตะวาสีแดงดีแล้วก็โครงสร้างใหญ่ครับผมตัวนี้ท้องก็พอใดครับ
ตัวนี้ทองครับ ซี วาย หนึ่งยังบุพี่หนึ่งสามสามครับแม่นครับเออ
ซีวาย หนึ่งสามสามนะครับเนาะตัวนี้คนก็ใส่หลายด้วยพี่น้องซี
ครับผมตะหลัวมางามๆเลยพี่
วาย หนึ่งสามสาม แม่นวะ
แม่นครับ ซี วาย หนึ่งสามสาม
ลูกซี วาย หนึ่งสามสาม อ่านี่นะครับ เอา ผสมวันที่หกมกราคมหกห้ากำหนดคลอดกับยี่สิบเอ็ดตุลาหกห้าครับผมตัวนี้เป็นลูกที่ไหนครับ
ตัวนี้เป็นลูกสองครับผม
ลูกที่สองนะครับเด้อพี่น้อง
ครับนมบานบานนมนมสาวครับพี่
นึกว่านมมันหดไหมพี่น้องผมเลยสงสัยว่ามันเป็นงวดสาวท้องสาวบ่นี่
ครับ
อันนี้ลูกที่สองมาสันตะวันนมหดครับพี่น้องครับ
ครับ ครับโอ้มึงหลังไหมพี่บุญชูครับ
หลังแตกบักคักเด้อครับเด้อตัวนี้
หลังแตกว่ะครับครับเชื่องเชื่องครับว่า
หูกับบ่บ่ถึงปากซ้ำพี่น้อง
คำ
เอาเนี่ยแหละกีบเล็บกับสันๆอยู่แข้งขากับดำๆครับผม
คำ อ๋อมานาครับว่าแม่นี่ครับ
อ่า
พี่บุญชูครับหลังไหม
อ่ะหนอกใหญ่นะครับเดี๋ยวสิพาเบิ้งแผ่นหลังมานี่พี่น้อง ถ่ายเห็นแล้วเนาะ อ่า
ครับพี่ครับพูดเหรอครับ เปเอฟเซฟเลยครับผม
เปเล็บสิบใหญ่ๆเลยนะครับเนาะเออ อ่ะเอาเบิ้งท่ายางครับบัดนี้
ครับผม
ดูท่าเดินดูท่าเดินเดี๋ยวจะพาเบิ้งขางนี่พี่น้อง
คนสวย คนสวยเดิน
ขางนั้นเห็นแล้วเนาะเออเดินวนมาทางนี้บัดนี้เอาตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้อยู่แปดสิบหกครับผม
แปดหมื่นหกนะครับเด้อพี่น้องครับเอาตัวใหญ่ๆตัวนี้แดงดีพร้อม
ครับ
นี่แหละผู้ใดมักแบบนี้นะครับเด้อมาเลือกมาชมเอาเลยนะครับเนาะ
งัวมันท่านเต็มเป็นไหนครับผมอันนี้มันยังทอง
เออ เออ
นั่นอยู่ครับคุณเหรอครับ
เอา
ใหญ่ครับ
ตัวบักใหญ่บักงามครับพี่น้องตัวนี้อยากจะได้มาเอาเลยมื้อนี้ก็มีมาให้ทำนี่นะครับเนาะ
ครับ ครับผมเอาซ้ำอีกพี่นะ
เบิ้ง
มือนี้ผู้ซอยบอยู่จะคน
<laughs> เดี๋ยวผมจะให้เบิ้งตัวนี้ถ้ามันยืนดีๆพี่น้องตัวใหญ่คืออีหลีดิ นี่นะครับเด้อเอามักตัวนี้ชอบตัวนี้มาเลือกมาชมเอาครับ ใหญ่มากเลย
อันนี้ก็ร้อยห้าสิบด้วยครับพี่แม่เนี่ย
ตัวแดงๆก็ร้อยห้าสิบด้วยพี่น้องตัวนี้เนาะแม่นร้อยห้าสิบกว่าเลยเด้อพี่น้องตัวนี้ก็ได้เอา
แม่นครับผม ครับ
มักตัวใดชอบตัวใดเมื่อก็เลยสำหรับเอสารคามฟาร์มวัวมื้อนี้ก็เอามีแค่นี้นะครับเนาะ
ครับ ครับผมไม่แค่นี้ครับผมกลับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชรบัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสูตรโปรตีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ สิงห์คำฟาร์ม อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม แบบนี้ต้องลอง